แล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ozone นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ขายคอมพิวเตอร์เพื่อพิสูจน์ว่าแม่คิดผิดนะครับ อ่ะเริ่มกันเลย เริ่มจากการซื้อ PC โอเค ซื้อ PC ชิ้นส่วน PC นะครับ แล้วก็ buy อะไรเนี่ย เอาชิ้นส่วนพวกนี้ไปอยู่ตรงสะพานลำเลียงนะเนี่ยตรงเนี้ยแหละ แล้วก็ทำ PC คืออะไรไม่รู้ ใส่ GPU CPU นะครับ ใส่ Cooling System ระบบทำความเย็นแล้วก็ปิด แล้วก็เสร็จแล้ว ขายกับ NPC นะครับ E โอ้ PC นี้มันดีมาก เอาไปเลย7 ดอลนะครับ อะไรอะ อัปเกรดเดอร์โอเค ยินดีด้วย คุณผ่าน tutorial แล้ว ตอนนี้เริ่มธุรกิจการขาย PC ของคุณได้เลยนะครับ และกลายเป็นมหาเศรษฐีเพื่อจะได้พิสูจน์ว่าแม่คิดผิดนะครับ มาแล้วก็หยิบชิ้นส่วน PC นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ มาหยิบ เดี๋ยวต้องจ้าง worker แล้ว มาทำ PC ต่อ โอเค Cooling System นะครับ เสร็จแล้ว โอเคไปขายหน้าคนงานครับ อู้มันนี่มันดีมากเลย เอาไป14โอ้โห thank you เพื่อนเราน่าจะจ้าง worker ได้แล้วใช่ไหม ได้ โอเค จ้างมา จ้างมีคนหนึ่งครับ โอ้โห รวยแล้ว Passive Income ไม่ต้องทำอะไรเลย เอาไปขาย เอาไปขายนี้ โอเค ว้าว นี่มันดีมาก เอาไปเลย42 ดอลโอเค เอา worker มา25โอเค Passive Income ชิวๆแล้วครับ มีหน้าที่แค่ส่ง อ้าว ตื่นตื่นตื่นเอาหลับหลับหลับเอาหลับหลับโอ้ไม่ก็อ๋อ ผิดบ้านครับ ผิดบ้านครับ โทษทีครับ โอ้โห หลับกันหมดเลย โอ้โห ไปแป๊บเดียวหลับหมด ไม่ได้ครับ อย่าอู้ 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 Restocker เออ ได้ Restocker นะครับ ผมต้องการตำแหน่งนี้มา ผมไม่อยากเติมเอง Restocker มา โอเค ไม่ต้องกังวลละ Passive income ครับจังหวะนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาพี่ชาย อะไรเนี่ยอู้ยขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลยครับ อะไรคือ PC อ่ะ เอาไม่รู้จัก PC ได้ไงเนี่ย เราไปซื้อสายพานอันใหม่ได้แล้วนะครับ ใช่ไหมใช่ครับ โอเค แล้วก็เอา worker มา เดี๋ยวทุกคนผมต้องไปขายเองเลยผมไม่ชอบการไปขายเอง มี seller ไหมโอเคเพราะว่าอัปเกรดก่อน อัปเกรดก่อนดีกว่าทุกคน มันจะได้มีมูลค่านะครับ value นี่เตอจัดอะเอา worker มา manager มา คอยปลุก คอยปลุก passive income นะครับ โอ้ crypto miner ครับ ว้าวซ่านครับ crypto miner ครับ จังหวะนี้ครับไม่มีอะไรแบบ passive income ทุกคน passive income นี่ครับ Expand นะขยายกิจการ convoy ครับรีบทำกำไรเลย นี่มีเสื้อพิกชาเก๊นะครับ ไม่มี Robux ด้วย มีแค่2-3 Robux เอา worker มาโอ้ย3,500รอได้ รอ crypto miner รออะไร โอเค โอเค คนทำงานร้อยครบร้อยเราไปขาย <laughs> เฮ้ย เราขยายได้แล้วนะ ใช่ไหม ขยายเป็น second floor ครับโอ้พอดีศูนย์พอดีด้วย มา อะไรเนี่ย PC Repairman ช่างซ่อมพีโอ้ my god โอ้ my god งั้นชั้นสอง ไว้ทีหลัง ได้แล้ว โอเค นะครับสองโอ้ my god bro ครับ เฮ้ยรหัสล้อผมด้วยครับ นี่ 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 ใส่เก็บไว้ก่อน ทำอะไรให้มันเสร็จก่อนนะครับ โอเคครับ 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 ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ครับ ก็เพียงขอจบแต่เพียงเท่านี้ไปก่อน ขี้เกียจอัด บ๊ายบายครับ ตรงๆเลยขี้เกียจจริงๆ